ยึดมือถือ MOTOTEC สำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนต้องมี เพิ่มความสะดวกในการใช้งานโทรศัพท์ขณะขับขี่ ราคาเพียง 199 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ แนะนำที่ยึดมือถือสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เหมาะสำหรับการเดินทางค่ะ MOTOTEC ที่จับมือถือสำหรับมอเตอร์ไซค์ราคา 199 บาทเท่านั้น มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ที่จับโทรศัพท์ติดมอเตอร์ไซค์แบบอลูมิเนียม ปรับมุมก้มเงยได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ขาจับมือถือสำหรับสมาร์ทโฟนและ GPS Navigation มีน็อตหมุนได้ 360 องศา ปรับขนาดได้สูงสุด 9 เซนติเมตร มี 2 แบบให้เลือกสำหรับติดตั้ง A01 แฮนด์บาร์ และ A02 กระจก เรามีชุดพิเศษให้ท่านคือ ชุดครอบแฮนด์ XMAX และ Forza พร้อมใช้งาน ติดตั้งได้ทั้งแฮนด์บาร์และกระจก รวมถึงบาร์เสริมสั้นโมโตวูฟสำหรับการติดแฮนด์บาร์ วัสดุทำมาจาก ผลิตจากอลูมิเนียมแข็งแรง ทนทาน น้ำหนักเบา ความสามารถเสริม การใช้ร่วมกับบาร์เสริมสั้นช่วยปรับตำแหน่งได้ สินค้าที่สามารถปรับตำแหน่งได้หลากหลายแบบ ทำจากวัสดุคุณภาพสูง และมาพร้อมชุดพิเศษที่ทำให้ติดตั้งง่าย สำหรับท่านที่ต้องการความสะดวกสบายในการ